<laughs> ขอก็ ยังก็เลยคิดอยู่ <laughs> แบบก็ขอให้ยิมมีคนรักเยอะเยอะแบบนี้ใช่แล้วก็ขอให้แบบเป็นแบบความสดใสของกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ใช่แล้วก็นี่ขอบคุณมากๆที่แบบคอยไปรับไปส่ง ใช่ แบบว่าเออนี่ประทับใจจริงๆก็เคยบอกไปแล้วแล้วก็แบบ พูดไงดีอะ ว่างๆพาไปบ้านเกิดด้วย ดาวไหนดาวไหนดาวไหน
อ๋ออยากไปบ้านเกิดด้วย ที่ลำพูนหรือว่าที่ไหน อ๋ออ๋อน่านเหรอได้ครับเดี๋ยวพาไปน่านเลยครับอ๋อเขาก่อนเรายังไม่ได้ไปนี่นา อ๋อโอเคได้เออสิ้นปีนี้นะ
เฮ้ยนั่นแหละก็ เออไหนบอกว่าอยู่เชียงใหม่
บ้านอยู่ลำพูนเกิดเชียงใหม่
นั่นแหละครับก็ <laughs> ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้จะไปอยู่น่านแล้วครับ
อืมร้ายกาจนักนะ <laughs> นั่นแหละ
อ่ะได้ไหมอันนั้นดังไหมดังไหม
ได้ปะ ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้แบบเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ใช่แล้วก็ขอให้
โอเค
ทำตามความฝันของตัวเองได้ประสบความสำเร็จ
เป่ากระหม่อมเป่ากระหม่อมหน่อยอ่ะคนต่อ